I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เกลนจอห์นสันยืนยันอีกเสียงนะครับว่าดาร์วินนูนเยสได้กลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นด้วยหรือไม่จีเจนะครับเกลนจอห์นสันอดีตดาวเตะหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาอ้างอิงว่าดาร์วินนูนเยสนะครับได้กลายเป็นหนึ่งในนักเตะกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ผ่านมานั้นตัวของเขาก็โชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องทั้งในระดับสโมสรและนำทีมชาติทั้งที่เมื่อฤดูกาลที่แล้วนั้นนักเตะรายนี้ยังถูกล้อว่าเป็นกองหน้าของปลอมอยู่เลยนะฮะและเวลาผ่านมาเพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้นเจอร์เก้นคล็อปป์กลับสามารถปั้นและสามารถเปลี่ยนฟอร์มการเล่นของดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยรายนี้ให้กลายเป็นผู้เล่นระดับโลกได้อย่างน่าประหลาดใจนะครับอุ้ยมันอยู่ที่นักเตะอยู่ในมือของไผครับพ่อแม่พี่น้องโดยเกณฑ์สั้นๆนะครับได้พูดเรื่องนี้ผ่านสกอด้านะครับโดยกล่าวว่าณตอนนี้ไม่มีใครสงสัยถึงความสามารถของดาร์วิน นูเยสกองหน้าในวัย 24 ปีรายนี้อีกต่อไปแล้วเขากลายเป็นผู้เล่นกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การมาถึงของเขานั้นก็ช่วยยกระดับทีมลิเวอร์พูลให้กลายเป็นทีมจอมถล่มประตูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเมื่อตัวของเขานั้นได้ผนึกกำลังกับโมเมดซาลาห์ซึ่งเป็นกองหน้าระดับโลกอีกคนของลิเวอร์พูลก็ทำให้ผลงานของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้พุ่งกระฉูดอย่างที่เราเห็นและผมก็เชื่อว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ทั้งสองคนนี้จะช่วยกันทำประตูและมีโอกาสพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์รายการใดรายการหนึ่งได้อย่างแน่นอนนะครับโดยก่อนหน้านี้ครับหลายฝ่ายต่างรู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับฟอร์มการยิงประตูของดาร์วิน นูเยสซึ่งยิงทิ้งยิงขว้างเสียเป็นส่วนใหญ่แน่นอนนะครับว่าการทำประตูไม่ได้ในจังหวะที่น่าจะเป็นประตูนั้นมันบั่นทอนกำลังใจนักเตะเป็นอย่างมาก แต่เขาก็สามารถนะครับก้าวผ่านมันมาได้ด้วยคำแนะนำของเจอร์เก้นคล็อปป์โดยฤดูกาลนี้ดาร์วิน นูเยสมีส่วนร่วมกับการทำประตูของลิเวอร์พูลมากถึง 13 ประตูเข้าไปแล้วจากการลงสนามทั้งหมด 18 เกมและผลงานของเขานั้นก็ดีกว่าประตูรวมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อนรักของเราอีกด้วยที่ทำได้ทั้งทีมในฤดูกาลนี้เสียเองดังนั้นนะครับถ้าหากจะบอกว่านักเตะรายนี้ไม่ใช่กองหน้าของจริงที่เคยออกมาพูดแบบนั้นก็คงบ้าไปแล้วเพราะผมเชื่อมั่นว่าทุกสโมสรต่างก็อยากได้ตัวดาร์วิน นูเยสไปร่วมทีมด้วยกันทั้งนั้นไม่เว้นแม้แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กองเชียร์ของพวกเขาเคยสบประมาทผู้เล่นรายนี้มาแล้วผมก็จำได้ครับเพราะว่าไม่น้องล่อยุวสันผมชอบในความคิดสร้างสรรค์ของดาร์วิน นูเยสที่มีต่อเพื่อนร่วมทีมนะฤดูกาลนี้เขามักจะมองหาโอกาสป้อนบอลที่ดีที่สุดให้กับเพื่อนร่วมทีมอยู่เสมอซึ่งต่างจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่เขามักจะตะบี้ตะบันขอยิงประตูด้วยตนเองเอาไว้ก่อนซึ่งนั่นคือสิ่งที่เขาได้รับการสั่งสอนมาจากเจอร์เก้นคล็อปป์ซึ่งแน่นอนว่าการหาพื้นที่ว่างเพื่อทำประตูนั่นคือจุดเด่นของเขาและเขาก็มักจะยืนถูกที่ถูกเวลาอยู่เสมอซึ่งนี่ถือเป็นคุณสมบัติของผู้เล่นกองหน้าที่ไม่มีใครสามารถเลียนแบบกันได้ ดังนั้นการที่ในฤดูกาลนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนได้เห็นพัฒนาการอันยอดเยี่ยมของดาร์วิน นูเยสในแต่ละเกมนั้นนั่นถือว่าเป็นกำไรแบบสุดๆนะครับและอย่างที่ผมบอกไปนะตอนแรกว่าในตอนนี้นั้นดาร์วิน นูเยสได้กลายเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือใครจะเถียงเกลนจอห์นสันกล่าวทิ้งท้าย สื่อดังยืนยันนะครับว่าลิเวอร์พูลกำลังจะพูดคุยกับเปียโรอินคาเปียหลังจากเพิ่งถอนตัวออกมาจากดีลของอันแรมาพันมัน สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราก็เป็นข่าวว่าณตอนนี้ทีมของพวกเรานั้นนะครับกำลังเร่งเจรจากับทางด้านของเปียโรอินคาเปียเซนเตอร์ฮาฟในวัย 21 ปีจากสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซนเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับและจากนี้ตอนนี้ลิเวอร์พูลได้เปลี่ยนเป้าหมายจากการซื้อตัวผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับและแปลงเปลี่ยนมาเป็นผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหลังจากที่ณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นได้ตระหนักแล้วนะครับว่าการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังเข้าสู่ทีมนั้นคือความจำเป็นอย่างเร่งด่วนนั่นเพราะณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลก็ถือได้ว่ายังคงเป็นทีมที่มีแผงเกมรับที่ไว้ใจยังไม่ได้แม้ว่าตอนนี้เวอร์กิล ฟานไดค์นะครับกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ดีเป็นอย่างมากก็ตามทีนะครับ โดยรายงานนี้มาจากอิฟนิ่งสแตนดาร์ดนะฮะก็ได้ออกมาตีข่าวว่าณตอนนี้ทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นได้ลำดับความสำคัญของการช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยแผนงานของลิเวอร์พูลนั้นก็คือการคว้าตัวผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมให้ได้อย่างน้อยหนึ่งคนและณตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ดูเหมือนว่ากำลังเจรจาพูดคุยอยู่กับทางด้านของปีเอโรอินคาเปกองหลังของสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซนและทางลิเวอร์พูลนั้นก็แสดงความชัดเจนแล้วนะครับว่าอยากจะได้ตัวกองหลังในวัย 21 ปีรายนี้เข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลนะครับอาจจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซนพิจารณาในเร็วๆนี้ แน่นอนว่านั่นคือเหตุผลสำคัญว่าทำไมนะครับลิเวอร์พูลถึงได้ถอนตัวออกมาจากดีลของอันรานักเตะที่พวกเขาเฝ้าติดตามสถานการณ์มาอย่างยาวนานนั่นก็เพราะว่าเปียโรอินคาปีนั้นมีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนนั่นเองเพราะณตอนนี้กองหลังลิเวอร์พูลกำลังมีปัญหาโดยต้องการผู้เล่นกองหลังรายใหม่เพื่อเข้ามาอุดรอยรั่วโดยเร็วที่สุดในขณะที่อิบราฮิมาโกนาเต้นั่นก็มักจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เป็นระยะระยะทำให้ไม่สามารถลงสนามได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง จนทำให้ลิเวอร์พูลนะครับจำเป็นจะต้องมองหาผู้เล่นรายใหม่เพื่อให้เข้ามายืนจับคู่กับเวอร์กิล ฟานไดค์ แต่ที่นั้นนะครับก็มีรายงานว่าทางด้านของสโมสรในห้างขายยาเบอร์เลเวอร์คูเซนนั้นไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวเปียโรอินคาปีออกจากทีมแต่อย่างใดนะครับโดยเฉพาะในช่วงตลาดหน้าหนาวของกลางฤดูกาลแบบนี้นั่นเพราะณตอนนี้ทางสโมสรเบอร์เลเวอร์คูเซนกำลังกลายเป็นทีมที่มีการลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันในฤดูกาลนี้โดยจากผลงานการคุมทัพของชาบี้อลอนโซ และเปียโรอินคาปีนั้นก็คือนักเตะกองหลังที่ทีมในห้างขายยาจะขาดไปไม่ได้นะครับดังนั้นลิเวอร์พูลอาจจะต้องลุ้นหนักกันเลยทีเดียวสำหรับนิวนี้แม้ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลจะกำลังตกเป็นข่าวว่ากำลังเจรจากับตัวนักเตะเพื่อพยายามเกลี้ยกล่อมให้นักเตะรายนี้ยอมตัดสินใจย้ายเข้าสู่ทีมแอนฟิลด์แต่ก็เชื่อนะว่านี่คืองานหินที่จะพิสูจน์ทางทีมงานเจรจาของลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดีเพราะถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวอินคาปีเข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จก็ถือได้ว่าเป็นความเก่งกาจของทีมงานเจรจาเลยก็ว่าได้นะครับ เบนจากับสยบข่าวลือว่าลิเวอร์พูลยังไม่มีความเคลื่อนไหวในเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับโมซาลาห์และมองว่ามันยังไม่ถึงเวลา อัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับโมเมดซาลาห์สตาร์กองหน้าอันดับที่1ของทีมลิเวอร์พูลหลังจากที่ในฤดูกาลนี้โมซาลาห์กลับมาโชว์ฟอร์มการเล่นอันร้อนแรงอีกครั้งนับตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาจนทำให้ตอนนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลต่างก็กำลังกังวลใจเป็นอย่างมากว่าโมเมดซาลาห์นั้นอาจจะย้ายออกจากทีมไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ถ้าหากไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับกองหน้ารายนี้นั่นก็แปลว่าณตอนนี้ทางทีมจากซาอุดิอาระเบียนั้นก็กำลังเตรียมความพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวโมเมดซาลาห์ไปร่วมทีมให้ได้ดังนั้นอนาคตของโมซาลาห์กับลิเวอร์พูลจึงถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างมากว่าจะจบลงในทิศทางไหนกันแน่นะครับ โดยตามรายงานนะครับล่าสุดเลยนะฮะจากนักข่าวชื่อเบนจาคอบก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ในรายการ Give Me Sport โดยข่าวที่ออกมาจากปากของเขานั้นนะครับยิ่งสร้างความไม่สบายใจให้กับเหล่าบรรดากองเชียร์ลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากหลังจากที่นักข่าวรายนี้ก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าจากรายงานข่าวที่ผมได้รับทราบมานั้นก็ปรากฏว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นยังไม่ได้เข้าสู่การเจรจาใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับการขยายสัญญาฉบับใหม่ให้กับโมซาลาห์และตอนนี้ทางลิเวอร์พูลยังไม่เคยเรียกโมเมดซาลาห์มาพูดคุยแต่อย่างใดตามที่ตกเป็นข่าวในช่วงก่อนหน้านี้แต่ถึงนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลอาจจะกลับมาพิจารณาเรื่องดังกล่าวนี้อีกครั้งหลังจบตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้นั่นเพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังยุ่งอยู่กับการเตรียมเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่ในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้นะฮะ แน่นอนว่าทุกคนต่างก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าสัญญาฉบับปัจจุบันของโมซาลาห์นั้นกำลังจะหมดลงในปี 2025 ดังนั้นการที่มีข่าวว่าลิเวอร์พูลเตรียมขยายสัญญาฉบับใหม่กับโมซาลาห์นั้นถือว่าสมเหตุสมผลเพราะนักเตะกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ดีแต่ถึงนั้นก็ไม่มีใครทราบได้ว่าลิเวอร์พูลจะทำการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับโมซาลาห์หรือไม่และที่สำคัญการที่ณตอนนี้โมซาลาห์นั้นเป็นผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดภายในสโมสรลิเวอร์พูลดังนั้นการเจรจาในเรื่องดังกล่าวนี้อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียวเพราะเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลอาจจะขอลดค่าเหนื่อยของโมซาลาห์ลงมาเพราะนักเตะมีอายุมากแล้วซึ่งนั่นอาจจะเป็นทางเลือกที่ทำให้โมซาลาห์ย้ายออกจากลิเวอร์พูลได้ถ้าหากลิเวอร์พูลมอบสัญญาฉบับใหม่ที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวของโมซาลาห์แต่สำหรับในตอนนี้ผมอยากให้ทุกฝ่ายนะครับอย่าเพิ่งคิดไปไกล ตอนนี้ลิเวอร์พูลแค่มองว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องมาคุยเรื่องนี้ เพราะพวกเขากำลังยุ่งอยู่กับช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าหนาว ดังนั้นช่วงหลังปีใหม่อาจจะมีการเจรจาเกิดขึ้นก็มีความเป็นไปได้ และที่ผ่านมานั้นตัวของโมซาลาห์ก็มักจะให้ลิเวอร์พูลเป็นผู้ตัดสินใจอนาคตของเขา ดังนั้นถ้าหากลิเวอร์พูลยื่นสัญญาฉบับใหม่ไปให้แล้วก็เชื่อได้ว่าโมซาลาห์ก็น่าจะพร้อมที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลไปอย่างแน่นอนถ้าสัญญาฉบับใหม่ของเขานั้นไม่ถูกเอาเปรียบจนเกินไปนะครับ โคดี้ กัปโปเผยลูกแรกในการถล่มแมนยูมาจากการฝึกทั้งชีวิต ฝึกมาทั้งชีวิต โคดี้ กัปโปครับระบุในบรรดา2ลูกที่ทำได้กับลิเวอร์พูลในเกมที่ถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น ประตูแรกเป็นสไตล์การยิงที่ตนฝึกฝนมาโดยตลอด พร้อมบอกว่าสุดแฮปปี้ที่เบิกสกอร์แรกกับหงส์แดงได้ในเกมระดับเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับ โคดี้ กัปโปนะครับปีชาวฮอลแลนด์ของลิเวอร์พูลกล่าวว่าลูกแรกที่ตนทำได้ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่พาหงส์แดงถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด7-0 เมื่อฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เป็นลูกยิงแบบที่ตนทำการฝึกซ้อมมาโดยตลอดไม่ใช่ฟลุกนะฮะ วันนั้นกัปโปนะครับทำได้ถึง2ลูก ซึ่งประตูแรกนั้นก็เป็นจากการวิ่งเข้ามาจากด้านข้าง ก่อนที่จะปั่นเข้าไปอย่างเฉียบขาด โดยมันเป็นประตูที่ทำให้ลิเวอร์พูลออกนำ 1-0 อีกด้วย ส่วนลูกที่2นะครับของเขานั้นก็เป็นการเข้าไปยกบอลแบบเหนือชั้นโดยนักเตะในวัย 24 ปีนะครับเปิดเผยว่าผมคิดว่าประตูแรกที่ผมทำได้ในวันนั้นเป็นลูกยิงที่แบบผมฝึกมาทั้งชีวิต เพราะผมเล่นเป็นปีกก่อนที่จะมาอยู่กับทีมนะผมเล่นเป็นปีกมานาน 5-6 ปี มันเป็นสิ่งที่คุณรู้ดีอยู่แล้วว่าสามารถทำได้ คุณจะมาจากด้านข้างตัดเข้ากลาง และยิงไปที่เสาไกลผมฝึกลูกยิงแบบนั้นเยอะมากๆ และผมก็ดีใจที่ได้มีโอกาสแสดงให้ทุกคนเห็นว่าผมสามารถทำแบบนั้นได้ ส่วนลูกที่2ที่ทำได้ในวันนั้นนะผมคิดว่าแค่จังหวะนี้ฉันคงยิงได้แค่ท่านี้ ดังนั้นมันก็เลยเกิดจากการตัดสินใจในเสี้ยววินาที กัปโปบอกด้วยนะครับว่ารู้สึกดีใจมากๆที่ทำประตูแรกในสีเสื้อลิเวอร์พูลได้ในเกมเจอกับเอเวอร์ตัน ผมรู้ดีว่าเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์เป็นเกมที่สำคัญมากๆ มันน่าทึ่งสุดๆ ผมอยากจะบอกว่าประตูที่ทำได้ในวันนั้น มันทำให้ผมรู้สึกแบบเดียวกันกับลูกที่ทำได้ในนัดชิงชนะเลิศของดัตช์คัพ มันแทบจะเหมือนกันเลยก็ว่าได้ ได้ใจไปเต็มๆ ทัศนคติโคตรเยี่ยม คอสตาสซามิการนะครับเปิดเผยว่าเขาขออนุญาตผู้จัดการทีมชาติกรีซออกจากแคมป์ทีมชาติกรีซก่อนเพื่อเดินทางกลับมาที่สโมสรลิเวอร์พูลหลังรู้ว่าตัวเองจะไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมที่พบกับทีมชาติฝรั่งเศส เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆครับเตรียมตัวให้พร้อมที่จะลงเจอกับเรือใบสีฟ้าหลังจากที่แอนดี้โรเบร์ตสันบาดเจ็บนะครับ ผมได้รับแจ้งจากโค้ชว่าผมจะไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมพบกับทีมชาติฝรั่งเศสเพราะหากผมได้รับใบเหลืองอีกหนึ่งใบนั่นจะทำให้ผมจะไม่ลงเล่นในเกมเพลย์ออฟในเดือนมีนาคมซึ่งสำคัญกว่าเกมพบกับฝรั่งเศสแน่นอน ผมจึงตัดสินใจเข้าไปหาเขาและสอบถามผู้จัดการทีมว่าผมขอเดินทางกลับไปก่อนได้ไหมผมต้องการกลับไปที่สโมสรลิเวอร์พูลเร็วขึ้นเพื่ออยู่กับทีมเพื่อฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีม เพื่อเตรียมความพร้อมมากขึ้นสำหรับเกมสำคัญที่กำลังจะมาถึงนี้ในเกมพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ดังนั้นสำหรับผมผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะอยู่กับทีมลิเวอร์พูลตั้งแต่เนิ่นๆและได้มีเวลาฝึกซ้อมอย่างหนักเพิ่มขึ้นนะครับสุดๆนะครับโอ้โหเกมในวันเสาร์นี้แน่นอนนะครับคอสตาสมิกัสจะลงเล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กซ้ายนะครับงานนี้ต้องละเอียดมากกว่าที่เคยเป็นนะครับคอสตาสมิกัสนะครับจะต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับแล้วก็จะต้องเล่นเกมที่หนักหน่วงเพื่อเจอกับทีมที่ระดับโลกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับใจนายมันได้จริงๆว่าคอสตาสมิกัสขอให้นายพัฒนาฝีเท้าให้ดีนักเตะที่รักสโมสรแบบนายมันหายากมากนะครับ คุณรู้หรือไม่ทาคุมิ มินามิโนะและโดมินิก สบอสไลน์นั้นเป็นเพื่อนกันอยู่ที่สโมสรเรดบูลซัลซ์บวร์กมาก่อนนะครับนอกจากเออร์ลิง บลาวส์ฮาแลนด์แล้วนะครับที่โดมินิก สบอสไลน์นั้นมีความสนิทสนมด้วยที่เรดบูลซัลซ์บวร์กแล้วนั้นนะครับก็ยังมีทาคุมิ มินามิโนะที่เขาสนิทสนมด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็ทั้งคู่นั้นมักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการฝึกซ้อมด้วยกันอยู่เสมอแม้ว่านอกสนามจะไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนด้วยกันเนื่องจากทากิเป็นคนขี้อายนั่นเองและเก็บตัวอยู่หน่อยๆนะครับแต่ในสนามฝึกซ้อมพวกเขามักจะชอบเล่นด้วยกันเสมอและทำอะไรๆด้วยกันภายในทีมเรดบูลซัลซ์บวร์กโดยเขาลงเล่นในแดนกลางร่วมกันนะครับโดยแดนกลางของเรดบูลซัลซ์บวร์กในฤดูกาล 2017 ถึง 2020 แข็งแกร่งมากทีเดียวนะครับในช่วงฤดูกาลนั้น และถ้าจำไม่ผิดนะครับลิเวอร์พูลเองก็เคยถูกทั้งคู่วาดลวดลายใส่มาแล้วในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มทั้ง2เกมในปี 2019 อีกด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะครับภาพยืนยันชัดเจนนะฮะ ตำนานแมนยูฟันธงเจอร์เก้นคล็อปกับเป๊ปกัวเดียล่าใครเจ๋งที่สุดในโลก กาลีนิวครับตำนานแบ็คขวาของแมนยูออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลกับนายใหญ่แมนซิตี้อย่างเป๊ปกัวเดียล่าใครคือผู้จัดการทีมที่จะเยี่ยมกว่ากันในตอนนี้ จ่าฝูงและอันดับที่ 2 แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับมีโปรแกรมโคจรมาพบกันในสัปดาห์นี้โดยมีจ่าฝูงเป็นเดิมพันโดยที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกัวเดียล่าจะเปิดบ้านเอติฮัดสเตเดียมรับมือการมาเยือนของลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งนะฮะซึ่งทั้งคู่ถูกยกย่องให้เป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดของวงการลูกหนังโลกตีคู่กันมาอย่างยาวนานและเป็นคู่ต่อสู้กันมาตลอด 6 ปีหลังสุดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกัน 6 สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2 สมัยเอฟเอคัพ 3 สมัยและลีกคัพ 5 สมัยนะครับเมื่อถูกถามว่าใครคิดเป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกในตอนนี้การินวิลก็ตอบว่า ผมคิดว่าเจอร์เก้นคล็อปนะเขาทำงานด้วยงบประมาณที่น้อยมากกว่าเป๊ปกัวร์ดิโอล่ามากเลยซึ่งเป๊ปเองก็เป็นอัจฉริยะและเขาก็จะเป็นหนึ่งในกุนซือที่ผู้คนจะจดจำตลอดไปแต่เจอร์เก้นคล็อปสำหรับผมแล้วคือผู้จัดการทีมที่น่าทึ่งถ้าบอกผมว่าวันพรุ่งนี้คุณจะดึงผู้จัดการทีมคนไหนมาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันก็ต้องเป็นเจอร์เก้นคล็อปแต่ลิเวอร์พูลคงไม่มีวันปล่อยเจอร์เก้นคล็อปมาแน่ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 23 พฤศจิกายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ